สามารถที่จะใช้ในงานมงคล การศึกษาหาความรู้ หรือว่าทำสิ่งมงคลหรือสิ่งเริ่มต้นนะคะ ให้เกิดสิริมงคลในชีวิต สวัสดีค่ะ Dee Supaluck เครื่องรางล้านนานะคะ สงสัยกันไหมคะว่าทิศมงคลตามหลักโบราณ แท้ที่จริงแล้วคือทิศไหนกันแน่ เดี๋ยววันนี้เราจะมารู้ไปพร้อมๆกันค่ะ มงคลตามหลักโบราณนะคะ โดยทิศนี้เนี่ยเราสามารถที่จะใช้ในงานมงคล การศึกษาหาความรู้ หรือว่าทำสิ่งมงคลหรือสิ่งเริ่มต้นนะคะ ให้เกิดสิริมงคลในชีวิต คนที่ดีกำลังจะกล่าวถึงต่อไปนี้ค่ะ ถูกบันทึกเอาไว้นะในหนังสือ รวมถึงในตำรับตำราโบราณหลายๆประเภท ความเชื่อที่ตรงกันทั้งของภาคกลางนะคะ แล้วก็ของภาคเหนือทิศมงคลนะคะจะมีทั้งหมด2ทิศค่ะ ทิศแรกนะจะเป็นทิศที่เรารู้จักกันดีอยู่แล้ว นั่นก็คือทิศตะวันออก ทิศตะวันออกเนี่ยค่ะ ถ้าพูดถึงตามหลักตำนานของพระพุทธศาสนานะ เป็นทิศที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้นาทีที่พระพุทธองค์ตรัสรู้เนี่ย ท่านก็ได้หันหน้านะคะไปสู่ทิศตะวันออกทำให้ไม่ว่าจะเป็นการทำงานมงคล การทำกิจมงคล หรือเรื่องราวเกี่ยวกับความมงคลทั้งปวงนะรวมถึงการอ่านตำราโบราณ การอ่านปั๊บสาโบราณเนี่ยก็จะยึดทิศตะวันออกเป็นหลัก คือให้หันหน้าไปทางทิศนั้น แล้วทำการอ่านหนังสือหรืออ่านตำรา ถ้าเกิดสำหรับคนที่สะสมเครื่องรางของขลังเนี่ยได้ยินใช่ไหมเกี่ยวกับเครื่องรางที่ทำจากไม้ต่างๆอะค่ะครูบาอาจารย์เนี่ยท่านก็จะมีการยึดนะคือว่าให้ใช้ไม้หรือกิ่งค่ะที่ยื่นหรือว่าชี้ไปทางทิศตะวันออกนำมาสร้างเครื่องรางของขลังในการหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนี้ค่ะ ในความคิดเห็นของดีนะ อาจจะเป็นการเริ่มต้นทุกสรรพสิ่งนะคะ เพราะว่าด้วยความที่เป็นทิศที่พระพุทธเจ้าท่านหันหน้าไปเมื่อยามที่ตรัสรู้ใช่ไหม ก็เป็นการที่เราสามารถเริ่มต้นเรียนรู้สาขาวิชาต่างๆ เริ่มต้นทำกิจการต่างๆค่ะทำกิจการทุกอย่างที่เป็นมงคล เราสามารถที่จะยึดทิศตะวันออกเป็นทิศหลักได้เลย ทิศที่2นั่นคือทิศใต้ ใครหลายคนได้ยินคำว่าทิศใต้แล้วตกใจใช่ไหม แต่จริงๆแล้วค่ะในปั๊บสาหรือว่า คัมภีร์ตำราต่างๆของทางล้านนาเนี่ยก็จะกล่าวว่าทิศใต้เป็นทิศอีกทิศหนึ่งนะคะที่มีความมงคล และถ้าเกิดว่าอธิบายตามหลักของพระพุทธศาสนานะคือทิศที่พระพุทธเจ้าท่านทรงหันศีรษะนะคะหรือว่าหันเศียรไปยามที่ท่านนอนหลับนะคะหรือว่าทางสายญาติท่านก็จะหันศีรษะนะคะไปทางทิศใต้นะคะรวมถึงการหันหน้าไปทางทิศตะวันออกค่ะ ทีนี้ทิศที่โบราณจะไม่นิยมใช้คือจะไม่นิยมทำเรื่องมงคลทั้งปวง นั่นก็คือทิศเหนือ เพราะทิศเหนือเนี่ยถ้าเกิดพูดถึงสรีระในยามที่เรานอนหลับใช่ไหมคะเมื่อศีรษะหันไปทางทิศใต้ ปลายเท้าเราก็จะหันไปทางทิศเหนือถูกไหม ทีนี้ค่ะตามหลักโบราณนะก็เลยมีการเรียกนะคะว่าทิศเหนือคือทิศปลายเท้า ดังนั้นเราจึงไม่นิยมนะคะที่จะหันหน้าไปยามที่จะทำกิจมงคลต่างๆค่ะ ส่วนทิศตะวันตกค่ะ ก็แน่นอนว่าเป็นทิศที่อยู่ตรงข้ามกับทิศตะวันออกเนาะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งทิศนะคะที่เราไม่นิยม ถ้าเกิดจะทำการมงคลนะคะ ก็ให้หลีกเลี่ยงการที่จะต้องหันไปทางทิศตะวันตกค่ะ ใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง เพื่อที่คุณและคนที่คุณรักจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆเหล่านี้จากดี วันนี้ Dee Supaluck เครื่องรางล้านนาขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ